สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกรซจะมาวาดภาพเต่าแบบลายเส้นกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวาดเต่าแบบลายเส้นกันค่ะ อันดับแรกเราต้องวาดกลมๆให้มันยาวๆคล้ายๆวงรีและคล้ายๆหน้าคนด้วย จากนั้นแล้วเราก็ทำเป็น ที่เคลือบของกระบองมันค่ะ แล้วก็ทำให้กลายเป็นวงกลม แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลม ให้มันเป็นวงกลมนะคะ และจากนั้นแล้วเราก็มาทำแขนมัน ทำแขนมัน ทำขามัน แล้วก็ทำหางมันนิ่วๆ แล้วเราก็ตัด ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็ทำให้มันเป็น เส้นตรง แนวตั้ง ทำให้มันเป็นเส้นตรงแนวตั้ง แล้วก็โค้ง แล้วก็โค้ง แล้วเราก็ทำหัวมัน ทำตามัน ทำขนตามัน แล้วก็ทำลูกตามัน แล้วก็ทำลายหู แล้วก็ทำลายมัน แล้วก็โค้ง ทำเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ทำเคลือบอีก แล้วก็ทำเป็นลายหยัก แล้วก็โค้ง โค้ง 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 แล้วก็ทำรอยตั้ง แล้วก็ทำแนวตั้ง แล้วก็ทำเป็นรอยตั้ง
Okay.
เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็ทำเป็นแนว รอย แล้วเราก็ทำเป็นคลื่นใส่น้ำ อันนี้เราก็ทำเป็นคลื่นใส่น้ำเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องทำเป็นวงกลม วงกลม วงกลม และเราก็ต้องทำเป็น แนวหยัก คล้ายๆเกล็ดปลา ทำเป็นเกล็ดปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ